ท้องฟ้าสูงใส แสงตะวันจัดจ้า ลำนำวิหคสวรรค์ตอนที่สองร้อยแปดสิบ บนเกาะจิงจุน งานเตรียมการเพื่อป้องกันการโจมตีซึ่งต้องใช้แรงงานคน และทรัพยากรทรัพยากรเกือบทั้งเกาะได้ดำเนินไปด้วยความเร็วสูงสุด ภายใต้บรรยากาศคึกคักวุ่นวาย เรื่องต่างๆเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ยกตัวอย่างเช่น เครื่องยิงธนู แต่เดิมด้วยข้อจำกัดของการมีเอ็นวัวไม่เพียงพอต่อความต้องการ พวกเขาจึงสร้างเครื่องยิงธนูได้เพียงแค่สิบเครื่องเท่านั้น แต่เป็นเพราะชิวหลันทำหน้าอมทุกข์ด้วยความเป็นกังวลทั้งวี่ทั้งวัน จูเสวียนเห็นแล้วแข็งใจทนนองไม่ไหวจึงใช้มันสมองยอดอัจฉริยะ ที่ไม่มีใครเทียบเทียมของตนคิดหาวิธีแก้ปัญหาและปรับเปลี่ยนโครงสร้างของเครื่องยิงธนูเสียใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพัฒนาการระบบการทำงานของคว้านเพื่อลดส่วนประกอบต่างๆที่ต้องใช้ลงไม่พลาดแม้แต่รายละเอียดปลีกย่อยทั้งที่ดูแล้วไม่น่าจะสำเร็จได้เอาเสียเลย ผลสุดท้ายจำนวนเอ็นวัวต้องใช้ในเครื่องยิงธนูหนึ่งเครื่องลดลงน้อยไปมาก ดังนั้นจำนวนเครื่องที่สร้างได้จะเพิ่มจากเดิมสิบเครื่องมาเป็นสิบห้าเครื่อง เหล่าอาจารย์ช่างไม้มากประสบการณ์ของตระกูลชวนเร่งมือกันทำงานทั้งวันทั้งคืนจนสามารถทำเครื่องยิงธนูตามจำนวนดังกล่าวได้ครบถ้วนภายในเวลาสิบวัน สิบห้าเครื่อง แม้ว่าจะต้องทำงานอย่างเร่งรีบสุดชีวิตแต่การรับประกันคุณภาพของงานก็เป็นไปอย่างเข้มงวด เนื่องจากเครื่องยิงธนูทุกเครื่องที่ต้องผ่านการทดสอบยิงของซุยหยางผู้แสนกระตือรือร้นกับหน้าที่นี้ นับตั้งแต่ได้ยิงขวดบรรจุจดหมายไปยังกองเรือของรัฐถงเป็นครั้งแรกซุยหยางก็ยิ่งหลงใหลอาวุธชนิดใหม่นี้อย่างถอนตัวไม่ขึ้นทุกวันจะต้องคอยวนเวียนอยู่รอบตัวชีหลันและจู้เสวียน เฝ้าถามนั่นถามนี่และถึงขนาดมีความคิดจะเลิกเป็นนักฆ่าและหันมาดีทางด้านเป็นมือยิงแทนด้วยซ้ำ แต่ดูท่าว่าซุยหยางจะมีคุณสมบัติเหมาะสมที่เป็นมือยิงอยู่ไม่ใช่เล่นเพราะระหว่างทดสอบการใช้งานเครื่องยิงธนูที่เพิ่งสร้างเสร็จเครื่องแล้วเครื่องเล่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเขาค่อยจับเคล็ดลับการใช้อาวุธชนิดได้ทีละน้อยความแม่นยำจะเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวจนถึงบัดนี้เขาได้ใช้เครื่องอย่างเชี่ยวชาญพอที่สอนวิธียิงให้ยอดฝีมือตระกูลชวนคนอื่นบ้างแล้ว คิดยังไงข้าก็ยังไม่เข้าใจอยู่ในเฟิงหมิงนั่งบนโขดหินที่ตากแดดจนอุ่นคาบหญ้าเขียวขจีส้นสดใหม่ต้นหนึ่งเอาไว้ตรงมุมปากขณะเอียงคอขมวดคิ้วมุ่นอย่างยุ่งยากใจจงผู้เข้าใจข้าผิดอย่างพอว่าแต่นี่ทำไมกระทั่งอูเชี่ยงก็ยังไม่ยอมเชื่อข้าอีกล่ะ ทำไมหงอยู่ถึงได้ไม่ช่วยพูดแทนข้าบ้างแล้วทำไมพอข้าส่งจดหมาย ขอเจรจาอย่างสันติไปพวกเขาถึงได้ไม่ยอมเสียเวลาพิจารณาเลยสักนิดด้วยซ้ำ อูเชียนไม่น่าเป็นพวกป่าเถื่อนที่ชอบใช้กำลังทางทหารตัดสินนี่นา ฮ่า เขาถอนหายใจเฮือกใหญ่ แค่ไม่พิจารณาข้อเสนอขอเจรจาอย่างสันตินะช่างเถิดแต่ทำไมถึงต้องสั่งให้เรือทั้งหมดในกองถอยร่นจนพ้นระยะยิงทันทีด้วย สิ่งที่ช่วยหยางยิงออกไปมีแค่หินก้อนเล็กๆที่ฆ่าใครไม่ได้แค่ไม่กี่ก้อน กับขวดบรรจุจดหมายเท่านั้นเองไม่ว่าอย่างไรก็น่าจะมองออกว่านี่นะว่าพวกเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายจะว่าไปถึงจะสั่งกองเรือถอยร่นและปล่อยบรรยากาศเคร่งเครียดเหมือนพร้อมสู้กันในที่อย่างพอว่าทำไมถึงต้องทิ้งจดหมายที่รุนแรงขนาดนี้กลับมาด้วยนะตอนทั้งหูเก็บขวดเงินที่ลอยออกมาเข้ามาทางฝั่งด้านตะวันตกมาให้เฟิงหมิงยังรับไม่ได้แล้วกระโดดโลดเต้นยกใหญ่ด้วยความดีใจเพราะคิดไปว่าจะได้คำตอบอย่างเป็นมิตรจากอู่เชี่ยนกลับกลายเป็นว่าพอคลี่ออกอ่านอักษรเลือดอยู่นั้นแทบจะทำให้เขาหัวใจวางตาย หัวใจวายตายเธอโจนถอยเฟิงหมิงจะได้ฝันว่าจะเจรจากันหากข้าเจ้าได้ข้าไม่ขอเป็นคนคุณพระคุณเจ้าอะไรจะร้ายแรงขนาดนี้หรือว่า มีคนอื่นในกองเรือลัดถงสวมรอยอู่เชี่ยนเขียนจดหมายตอบกลับมาหรือว่าอู่เชี่ยนถูกคนอื่นหลอกให้กินยากล่อมประสาทจนเลอะเลือนเหมือนอย่างชิงหลีข้อสันนิษฐานทั้งสองข้อเฟิงหมิงแสดงเห็นถึงความคาดหวังในตัวอู่เชี่ยนอย่างเต็มเปี่ยมแต่ถูกองครักษ์คนสนิทปัดตกไปอย่างไม่เกรงใจข้อแรกตอนอยู่ในเมืองถงเจอกระหม่อมเคยเห็นลายมือของอู่เชี่ยนมาก่อนแล้วดังนั้นนี่จะต้องเป็นจดหมายที่อู่เชี่ยนเขียนตอบกลับมาด้วยตัวเองไม่ใช่ว่าใครสวมรอยแทนอย่างแน่นอนข้อสอง แม้ว่าจดหมายฉบับนี้จะเป็นเนื้อความสั้นๆไม่กี่ประโยคหากแต่อักษรก็หนักแน่นทรงพลังคนที่กินยากล่อมประสาทจะอ่อนเพลียเพลียแรงไม่สามารถเขียนจดหมายเช่นนี้ได้หรอกพะยะค่ะดังนั้นกระหม่อมจะคิดว่าจดหมายฉบับนี้บ่งบอกถึงความจงเกียรติจงชังที่อูเชี่ยนมีต่อท่านและแสดงเห็นว่าไม่มีมิตรภาพภายในหลงเหลืออยู่อีกต่อไปแล้วหลงหูแสดงความคิดเห็นของตนเองอย่างตรงไปตรงมาท่านอ๋องโปรดทรงเลิกหวังในตัวอูเชี่ยนและหันมาตั้งพระทัยเตรียมรับศึกเถิดพะยะค่ะไม่ว่าอย่างไรเราก็หลีกเลี่ยงสงครามครั้งนี้ไม่ได้แล้ว ฮ่า เฟิงหมิงพลิกตัวซบลงไปกับโขดหินเสียงไม้และเสียงเลื่อยจากกลุ่มช่างดังมาให้ได้ยินไม่ไกลนักเสียงนั้นสอดประสานรับกันเป็นจังหวะฟังดูคล้ายบทเพลงช่างไม้ที่เต็มไปด้วยท่วงทำนองร่าเริง เครื่องยิงธนูทั้งสิบห้าเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเวลานี้พวกเขากำลังตั้งอกตั้งตาครั้งหน้าตั้งตาทำอาวุธยิงไกลอีกชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเครื่องดีดหิน เครื่องดีดหินไม่จำเป็นต้องใช้เอ็นวัวเป็นส่วนประกอบเหมือนอย่างเครื่องยิงธนูซ้ำไม้ที่รื้อถอนได้จากเรือก็มีมากพอบนเกาะยังมีเถาวัลย์ให้ตัดมาใช้ต่างเชือกได้เหลือเฟือดังนั้นการสร้างเครื่องดีดหินจึงไม่มีข้อจำกัดด้านจำนวนในตอนหลังหลัวเติงได้สั่งพวกช่างไม้และยอดฝีมือรุ่นหนุ่มว่าใช้แรงของพวกเจ้ากับเครื่องดีดหินให้หมดมีแรงเท่าไหร่ก็ใช้ไปเท่านั้นหากรัฐทงยกพลเข้ามาโจมตีเมื่อใดเราจะดีดหินมาเล่นงานพวกมันให้คางเหลืองไปเลย มีแต่คนยกมือแสดงความเห็นพ้องกับความคิดของเขาทั้งนั้นเมื่อทุกคนรวมพลังกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวปาฏิหาริย์ย่อมเกิดขึ้นได้เสมอผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่วันเครื่องดีดหินขนาด เล็กใหญ่ลดหลั่นกันไปก็ถูกสร้างมากกว่าร้อยเครื่องหลงหูเป็นคนกำกับการให้นำอาวุธชนิดนี้ไปวางไว้ตามจุดสำคัญต่างๆโดยหันหน้าออกสู่ทะเลดูคล้ายกับจันทร์วางยามรูปร่างใหญ่ยักษ์ไว้คอยคุ้มกันเกาะจิงจุนตลอดเวลา นายน้อยใบหน้าพ่อบ้านประจำกองเรือโผล่จากอีกด้านหนึ่งของโขดหินก่อนที่เจ้าตัวเดินเข้ามาหาเฟิงหมิงนี่คือบัญชีรายชื่อที่นายเรียกหาจากบ่าวเมื่อวาน ในนี้ได้เขียนอายุและความถนัดเฉพาะตัวของแต่ละคนเอาไว้ตามนายน้อยสั่งแล้ว พ่อบ้านสูงวัยคนนี้แก่แต่เพียงอายุเท่านั้นเรื่องกำลังวังชาอยู่เหนือมาตรฐานคนปกติจริงๆช่วงที่ผ่านมานี้หลัวเติงจะยุ่งจนหัวหมุนกับงานทันทีที่ลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าวิ่งไปวิ่งมาทั่วทั้งเกาะแต่ก็ยังดูสดชื่นกระปรี้กระเปร่าได้อย่างเหลือเชื่อบางทีเฟิ่งหมิงอดจะสงสัยไม่ได้ว่าหลัวเติงเป็นคนประเภทที่จะตื่นเต้นจัดเวลาเจอสิ่งเร้าหรือเปล่าดูเหมือนว่าตั้งแต่ถูกกองทัพถงไล่ล่าหลัวเติงกันเด็กลงไปสักยี่สิบปีอย่างไรอย่างนั้นเขารับบัญชีรายชื่อจากพ่อบ้านประจำกองเรือมาพลิกอ่านโดยไม่ลืมเอ่ยขอบคุณลำบากท่านแล้วนะพ่อบ้านหลัวตอนนี้คนทั้งหมดของตระกูลชวนให้ท่านคอยช่วยควบคุมให้โชคดีพวกเขาเชื่อฟังท่านกันนั้นอ้อจริงสิเฟิงหมิงนึกอะไรขึ้นมาได้จึงถามด้วยความสงสัยรู้สึกระยะนี้จะไม่ได้เห็นหัวหน้าลั่วเลยนะไม่ใช่ไม่มาร่วมประชุมอย่างเดียวขณะกับลั่วหยุนเขายังไปเยี่ยมแค่ไม่กี่ครั้งเองเขาเป็นอะไรของเขากันแน่ข้าลองไปถามพวกรันชิงก็เห็นทำหน้าแปลกๆกันทุกคนแล้วตอบเรียงว่าไปว่าไม่รู้ หลัวเติงหน้าครึ้มลงถนัดใจระยะหัวหน้าลั่วทำตัวผิดปกติจริงๆนั่นแหละขอรับ แถมยังดูเหมือนจะดื่มเหล้าจัดด้วยทางลั่วหยุนก็ดูท่าว่าจะขัดแย้งอะไรกันอยู่ เห็นชิวชิวบอกว่าพวกได้ยินเสียงพวกเขาทะเลาะกันดังออกมาจากในห้อง จากนั้นหัวลั่วก็เดินปึงปังออกมาแล้วไม่เคยไปเยี่ยมลั่วหยินอีกเลยความจริงแล้ว ชายสูงวัยแอบมองคนตรงหน้าเสียทีหนึ่ง ความจริงแล้วลั่วหยุนก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของนายผู้เฒ่าซึ่งหมายความว่าเป็นน้องชายร่วมบิดาของนายน้อยเฟิ่งหมิงคนนี้ เพราะความวุ่นวายของรุ่นคนรุ่นก่อนแท้ๆ หลังจากผ่านประสบการณ์ถูกปิดล้อมอยู่บนเกาะจิงจุนในคราวนี้ หลัวเติงก็พบว่าความรู้สึกตัวเองมีต่อนายน้อยเจือแทรกอะไรบางอย่างเข้ามา นอกเหนือจากความเคารพเทิดทูนเช่นเดียวกับมีต่อนายผู้เฒ่าอย่างก่อนหน้าเขายังรู้สึกรักใคร่ผูกพันอยากดูแลนายน้อยของตนให้ดีเสมือนเป็นลูกหลานในไส้ของตัวเอง เดิมทีการปิดบังชาติกำเนิดที่แท้จริงของลั่วหยุนเป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร แต่ในเวลานี้เมื่อได้เห็นแววตาเชื่อมั่นและไว้วางใจที่นายน้อยมีต่อตน หลัวเติงให้รู้สึกละอายแก่ใจเหมือนว่าตัวเองกำลังหลอกลวงฝ่ายนั้น เอาไว้ค่อยหาโอกาสเหมาะบอกความจริงทีหลังอย่าให้นายน้อยถูกปิดหูตาแบบนี้อีกเลย อยู่กับน้องชายร่วมสายเลือดของตนเองโดยไม่รู้สักนิดว่าอีกฝ่ายคือใครคิดแล้วก็น่าปวดใจแทนนักอีกอย่างลั่วหยุนเองก็เป็นเด็กดีคนหนึ่ง น่าจะรับสถานะที่คู่ควรในตระกูลชนนั้นหลัวเติงเชื่อมั่นว่านายน้อยผู้มีจิตใจงดงามของตน จะต้องปฏิบัติต่อน้องชายต่างมารดาด้วยดี แต่แน่นอนว่าข้อเท็จจริงนี้อันน่าตก ข้อเท็จจริงอันน่าตกตะลึงนี้ไม่สมควรแย้มปรายก่อนที่ศึกใหญ่เปิดฉากขึ้นเป็นอันขาดพ่อบ้านหลัวพ่อบ้านหลัวใบหน้าขยายใหญ่ได้เข้ามาประชิดโดยกระทันหันให้หลัวเติงตกใจจนสะดุ้งเฮือกโคนายน้อยทำไมนะขอรับ เฟิ่งหมิงมองฝ่ายตรงข้ามอย่างสังเกตสังกาอยู่ๆท่านก็ใจลอยไปซะอย่างนั้นเนี่ยยังพูดไม่ทันจบเลยเมื่อกี้ท่านพูดว่าความจริงแล้วความจริงแล้วอะไรหรือ เออบ่าวตั้งใจจะบอกว่าความจริงแล้วเมื่อวานนี้หัวหน้าลั่วมาหาบ่าวด้วยขอรับ พ่อบ้านสูงวัยตัดสินใจแน่วแน่ว่าให้เสร็จศึกครั้งนี้เมื่อไหร่ตนจะเปิดเผยความจริงให้นายน้อยรู้เฟิงหมิงถามด้วยความสงสัย เมื่อวานนี้เขาไปหาท่านหรือแปลกชะมัดในระยะนี้ข้าไม่เคยตามตัวเขาเจอสักทีเล่นเอาข้าเป็นกังวลว่าตัวเองเผลอไปทำอะไรให้เขาโกรธหรือเปล่าเขาเลยเอาแต่คอยหลบหน้าตลอดจริงสิเขามาหาท่านทำไมล่ะหลัวเติงเองก็มีสีหน้าสนเท่ไม่แพ้กันเขามาอย่างกระทันมากทีเดียวขอรับเนื้อตัวเหม็นคลุ้งไปด้วยกลิ่นเหล้าพูดจาไม่มีหัวไม่มีท้ายแค่คำสองคำก็กลับไปเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นความผิดของเขาคนเดียวจากนั้นก็บอกว่าลั่วหยุนเป็นผู้บริสุทธิ์กว่าใครทั้งหมดจริงด้วยเขายังขอรับหน้าที่ควบคุมกลุ่มนักฆ่าตระกูลชวนต่อไปและรับผิดชอบป้องกันชายฝั่งตะวันออกหัวหน้าลั่วรับประกันหนักแน่นว่า เขาจะไม่ยอมให้ทหารถงเหยียบชายฝั่งได้แม้แต่ก้าวเดียว เฟิงหมิงรับฟังอย่างงงๆแต่ก็รู้สึกดีขึ้นไม่น้อยแจ๋วเลยนี่นา ตอนนี้แม้แต่หัวหน้าลั่วยังมีไฟพร้อมสู้กับคนอื่นบ้างเสียทีแต่ไหนแต่ไร เขาก็รับหน้าที่ควบคุมกลุ่มนักฆ่าตระกูลชวนก็ต้องให้เขาทำหน้าที่ต่อไปอยู่แล้วสิ แต่บอกกันไว้ก่อนนะ อาการบาดเจ็บของลั่วหยุนยังไม่หายดีห้ามให้เขาเข้าร่วมรบกับพวกเราด้วยเป็นอันขาด เมื่อวานตอนให้ข้าเข้าไปเยี่ยมเขาก็ขอไปช่วยหลงหูป้องกันข้าศึกบนหอธนูอีกแล้ว แต่ข้าปฏิเสธกลับไปเสียงแข็งเลยข้าและอยากให้ท่านได้เห็นจะมัดว่าเขาหน้าหงิกแค่ไหน <laughs> พอพูดไปแล้วก็คิดถึงสีหน้าไร้อารมณ์เขาจังเลยน่า ระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่นั้นเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากด้านหลังเฟิงหมิงหันไปมองแล้วทักยิ้มยิ้ม มาแล้วหรือรันหูเห็นองครักษ์ช่างบอกว่าการทดลองเป็นไปด้วยดีมากเลยนี่ อัตราระเบิดตั้งแปดในสิบลูกเชียวเริ่มทำลูกระเบิดที่ใช้ในการรบจริงตั้งแต่เมื่อวานนี้ เป็นยังไงบ้างทำทำไปแล้วเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า ทำลูกระเบิดได้สี่ร้อยกว่าลูกแล้วขอรับยังไม่เจอปัญหาอื่นนอกเหนือจากนั้นเลย รันหูสาวเท้าฉับๆเข้ามาด้วยท่าทางปราดเปรียวกว่าจะพูดเร็วเร็วกว่าปกติหลายเท่าตัว แต่บ่าวไม่ได้มารายงานน้อยเรื่องความคืบหน้าของลูกระเบิดนายน้อยกองเรือสามสาวระถงมาถึงแล้วละขอรับ ว่าไงนะเฟิงหมิงยันตัวลุกขึ้นมาจากโขดหินแล้วอุทานเสียงหลงทำไมกระทันหันจังเลยล่ะ ไม่กระทันหันเลยแม้แต่นิดเดียวพะยะค่ะพวกเรารอคอยวินาทีนี้อยู่ทุกวันเชื่อดูอยู่อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันไม่ใช่เรื่องหลงหูเองก็ผงะไปในตอนแรกแต่ว่าองครักษ์หนุ่มสงบสติอารมณ์ได้อย่างรวดเร็วรั้นหูรีบไปบอกทุกคนให้หยุดทำงานแล้วกระจายกำลังไปตามจุดต่างๆที่พวกเรากำหนดไว้แต่แรก ฝ่ายตรงข้ามตอบเรื่องนี้สร้างใจซื่อไปจัดการเรียบร้อยแล้วล่ะจังหวะนั้นเองเสียงไม้และเสียงเลื่อยรอบตัวได้หยุดสนิทลงแล้วจากหน้าที่ยังขมีขมันช่วยกันทำเครื่องเด็ดหินอยู่เมื่อครู่ เวลานี้ทุกคนต่างวิ่งเหยาะๆไปประจำการตามจุดต่างๆคนพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นคนในอาณาตระกูลชวนที่รับการฝึกฝนมาแล้วเป็นอย่างดีจึงมีความคล่องแคล่วสูงรู้จักทำงานเป็นหมู่คณะ สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในระยะเวลาอันสั้นทั่วทั้งเกาะเต็มไปด้วยบรรยากาศตึงเครียดเตรียมพร้อมรับมือกับพายุใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้าโชคดีที่เรานำเครื่องยิงธนู และเครื่องดีดหินส่วนใหญ่ไปวางไว้ตามตำแหน่งต่างๆแล้วนอกจากนั้นยังเตรียมก้อนหินขนาดใหญ่และท่อนสูงจำนวนมากเอาไว้ใกล้ๆแต่ละเครื่องด้วย ในฐานะพ่อบ้านประจำกองเรือและมีหน้าที่ควบคุมการดำเนินงานด้านต่างๆ ความภาคภูมิใจจึงแฝงอยู่ในน้ำเสียงหลัวเติงอย่างปิดไม่มิดหลังจากที่ตกตะลึงไปชั่วครู่เมื่อได้ยินว่ากองเรือสามเสามาถึงแล้วเขากลับมามีท่าทีองอาจกล้าหาญไม่คร่ำครามต่อความตายตามแบบฉบับคนตระกูลชวนอีกครั้งได้เอ่ยผ่านรอยยิ้ม สงครามครั้งใหญ่ที่คู่ต่อสู้ทั้งสองฝ่ายมีกำลังผิดกันไกลเช่นนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคนที่กล้าเผชิญหน้าอย่างเหี้ยมหาญมีแต่เพียงท่านนายพลเว่ยเฉียนเท่านั้นแต่ตอนนี้ได้เพิ่มนายน้อยเฟิ่งหมิงของเราขึ้นอีกคนแล้วให้ไอ้พวกรัฐถงบรรดาหน้าเข้ามาเลย <laughs> ไม่ว่าผลจะออกมาแพ้หรือชนะสงครามครั้งนี้ก็จะจารึกชื่ออันเกรียงไกรของตระกูลชวนไปตราบชั่วกาลนาน ความคิดของเฟิ่งหมิงซับซ้อนกว่าฝ่ายนั้นเล็กน้อยได้รับการจารึกชื่อไว้ก็ดีอยู่หรอกแต่สำคัญที่สุดคือการรักษาชีวิตให้รอดต่างหากเขายิ้มเครียดเครียดรั้นหูหวังว่าลูกระเบิดเจ้ากับองครักษ์ช่างช่วยกันทำจะระเบิดในแปด ได้แปดในสิบจริงๆนะเจ้าของผลงานรับคำเสียงหนักแน่นนายน้อยวางใจได้ หากไม่ระเบิดก็เชิญใช้กฎประจำตระกูลลงโทษบ่าวได้เลย เฟิงหมิงพยักหน้าลุกขึ้นยืนตรงลดมือลงไปกระชับด้ามดาบตรงเอวไว้มั่นกระไอเย็นเยียบเฉพาะตัวของโลหะมอบความเยือกเย็นที่เขาต้องการที่สุดในเวลานี้มาให้ นายน้อยท่านอ๋องเหล่าคนสนิทได้รับข่าวค่อยๆทยอยกันเข้ามารอฟังคำสั่งจากพวกเขาอย่างศรัทธากองเรือสามสาวของรัฐถงมาถึงแล้วพวกมันสามารถยกพลเข้ามาโจมตีได้ทุกเมื่อสายตาที่เต็มด้วยพลังชีวิตอันเร่าร้อนมากมายหลายคู่ล้วนแต่สะท้อนความเชื่อมั่นที่มีต่อตนออกมาอย่างชัดเจนให้เฟิงหมิงตระหนักในถึงภาระอยู่บนไหล่อีกครั้ง มันสร้างความกดดันทว่าในขณะเดียวกันก็ช่วยเพิ่มความกล้าให้เขาหรงเถียนเจ้าจะต้องภูมิใจในตัวข้าอย่างแน่นอนเฟิงหมิงกวาดตามองกลุ่มคนที่พร้อมจะร่วมเป็นร่วมตายกับตนความซาบซึ้งตื้นตันอาบเอิบหัวใจจนล้นปรี พี่น้องทุกท่านในที่สุดพวกเราก็เลี่ยงศึกครั้งนี้ไม่ได้จริงๆถึงกองทัพถงจะทรงแสนยานุภาพแต่พวกเราก็ได้เตรียมการรับศึกทุกอย่างเท่าที่จะทำได้แล้วเขาสูดหายใจเข้าลึกชักดาบที่ห้อยอยู่ตรงเอวออกมาชี้ขึ้นฟ้าตะโกนลั่นถ้าหากพวกถงตั้งใจจะมาฆ่าพวกเราทั้งหมดจริงก็ขอให้พวกเราทำสงครามครั้งนี้อย่างกล้าหาญฆ่าได้หนึ่งคนก็ฆ่าฆ่าได้สองคนถือเป็นกำไร ความฮึกเหิมของเฟิงหมิงทำให้คนอื่นพลอยรู้สึกเลือดลมสูบฉีดแรงตามไปด้วยดาบเล่มแล้วเล่มเล่าถูกชักออกจากฝักสู้จนหยดสุดท้ายอย่าไปยอมแพ้มัน ชีเล๋ยไม่มีคนขี้ขลาดตระกูลชวนมีแต่ชายชาตินักรบฆ่าได้หนึ่งคนก็ฆ่าฆ่าได้สองคนถือเป็นกำไร เล่นงานให้พวกมันคางเหลืองไปเลย เสียงประกาศก้องอันห้าวหาญดังกึกก้องสะท้อนไปมาทั่วทั้งเกาะจิงจุน สงครามชี้ชะตากำลังจะอุบัติขึ้นแล้ว จบตอนนะครับ ขอบคุณครับ